สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ หลังจากที่คลิปเมื่อวาน นี้นะครับ ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับแปลงมันสำปะหลังของเรานะครับ เป็นพันธุ์มังกรขาวนะครับ อายุ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ ที่ต้องรีบทำการเก็บกู้ไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็คลิปนี้จะพาท่านไปรับชมนะครับ กระบวนการเก็บกู้นะครับ เนื่องจาก มีระยะเวลาเก็บกู้สั้นนะครับ เพราะว่าหัวมันเน่าครับ หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่หัวนะครับ เรา ก็เลยต้องรีบเก็บกู้นะครับ ประกอบกับจะเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยด้วยนะครับ ก็เลยต้องรีบเก็บกู้ออกนะครับ เดี๋ยวก็จะพาคลิปย้อนคลิปที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็นคลิปที่ให้ดู เมื่อวานหรือเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ นะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับ หลังจากภาพนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการเก็บกู้แล้วนะครับ นะครับ อายุ สั้นครับ เป็นมันเหมือนมันนาแล้วครับ เปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำนะครับ นะครับ เป็นภาพที่ท่านได้รับชมอยู่ขณะนี้นะครับ เป็น ทีมงานจตุรงค์การเกษตรนะครับ กำลังเก็บกู้มันสำปะหลังนะครับ เป็นมันพังมังกรขาวนะครับ
ตมอบจังเลย
นะครับ ซึ่ง อายุการเก็บเกี่ยวแค่ หกเจ็ด เดือนเท่านั้นเองนะครับ ใช้ปุ๋ยก็
หัวยาวครับ
ใช้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวเองนะครับ
น้องเลยจนว่าบ่
เป็นปุ๋ย
น้ำบ่อนบาดได้ไร
สิบหกแปดแปดนะครับของ
อืม
ปุ๋ยทิพย์เนี่ยนะครับ ปุ๋ยชุดอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องปุ๋ยทิพย์นะครับ แค่นี้ครับ กลิ่นจะเหม็นนะครับ ต้องรีบเก็บกู้เพราะว่ามันน้ำมันลงมาจากสระเรานะครับ
เขาสิให้ลงบ่บุว่าติ
มันน้ำมาขังแล้วก็ทำให้เกิดโรคหัวมันเน่านะครับ เนี่ยนะครับ เน่า หัวสังเกตมันจะไม่ใหญ่นะครับ
แม่น
มันจะไม่ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นมันอายุสั้นนะครับ
มังกร
เปอร์เซ็นต์แป้งก็จะ
อย่าย้อนสอน
ไม่ได้เยอะนะครับ ราคาซื้อขายณปัจจุบันนี้นะครับ ตกกิโลละสามบาทนะครับ เป็นมันรวมนะครับ ขายในมันรวมมันไม่ได้วัดแป้งนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์แป้งมันต่ำอยู่แล้ว ถือได้ราคาขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ รับได้ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ มันอยู่ที่สองบาทแปดสิบ หรือสองบาทเก้าสิบ
อืม มันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ต่อกิโลกรัมนะครับ หรือตันละ สองพันแปดร้อย บาทถึงสามถึง สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
เบิ่งแต่เลางัดเลาไปไกลกว่าบักนัดล่ะ
ราคาขณะนี้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจของเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าจะว่ากันตามความเป็นจริงราคามันก็จะสูงกว่าอ้อยด้วยซ้ำนะครับ นะครับ เหตุที่ต้องเก็บเกี่ยวคือมันเน่าครับ มันเน่าไหมครับ หัวมันก็เลยพันธุ์นี้มันจะหัวยาวๆหน่อยครับ ถ้าไว้อีกสักสามเดือนหรือให้ครบขวบเขาเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยแหละ แต่ด้วยด้วยลักษณะทางกายภาพของ ไร่เรานะครับ มันเป็น น้ำท่วมขังนะครับเนี่ยครับเป็นปัญหาของของหน้าฝนนะครับ ที่ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าหัวมันเน่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็เน่าหมดครับไม่ได้เราจะไม่ได้อะไรเลยจากเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับก็มีทีมงานครับพระเอกสุดหล่อประจำช่องนาชิตนี่แหละครับที่กำลังเห็นภาพอยู่เนี่ย นะครับ นี่ลุงคุณเด้อ ปูนพยายามเสือเขียวๆอยู่คุณ นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ผมน้องนัดกับมี่นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ผม ใส่ปุ๋ยกับน้องชายกับคุณพ่อทำเองนะครับ แล้วผมก็รดน้ำมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับเพราะว่า สงสารเขานะครับว่ามันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ มันตายแดดเลยนะพี่น้อง มันมันมันห่อนนะสงกรานต์นะนะ ย่างหดน้ำได้หลายกระติกเลยนะครับ ใส่รถไถมาหด นะครับ เนี่ยครับก็เก็บกู้ ดึงขึ้นก่อนนะครับรถไถลงไม่ได้นะครับรถไถ เอ็ม ยู ห้าห้า ของเรานะครับ ติดลงมาก็ติดลมนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ไม่ต้องพูดถึงครับไอ้สามตันขึ้นเนี่ย
จักว่าสิบ่แม่นบ่เฮ็ด
ลงมาก็ติดนะครับก็เลยต้องใช้
เฮ็ดใหม่
คนกู้ครับนี่แหละครับคนกู้เอาแรงงานเท่านี่แหละกู้ นะครับ เราก็จะมีรถอีแท็กมาใส่นะครับหรือรถไถรถไถเดินตามติดพ่วงนั่นแหละครับ นะครับ จะไม่สิ้นเปลืองนะครับมันสำปะหลังนะครับใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวต้นทุนต่ำนะครับก็ดูแลตามสภาพ แต่เหตุที่เรากู้เก็บกู้เร็วก็เพราะหนึ่งนะครับมันหัวเน่าแล้วก็สองจะต้องเตรียมดินเพื่อ ปลูกอ้อยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจหลักนะครับ
อืม
ปีนี้ฝนก็มาเร่งช่วงปลายนะครับ
ใช่แก่น ถอย <chuckles> อืม ถอยมาเอานี่
อากาศก็จะหนาวๆแล้วนะครับเนี่ยก็เร่งเก็บกู้นะครับ
<chuckles>
ก็ได้ราคาอยู่นะครับขายในราคามันรวมนะครับ สามบาทนี่ก็กิโลหนึ่งสามบาทตันละสามพันนี่ก็ก็ก็พอไปได้นะครับไม่สูงมาก หักโน่นหักนี่ก็จะเหลืออยู่ไม่น่าจะถึง สองพันห้าร้อย นะตันนึงนะครับ ไม่เยอะครับมันหัวเล็ก ไร่หนึ่งไม่น่าจะได้เกิน ได้ถึงสองตันสามตันนี่ก็โอ้โหยกมือสาธุแล้วนะครับ โดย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 ปกติเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ปีขวบขวบกว่านะครับมันก็ ถึงจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับ แต่นี่แหละครับด้วยเหตุจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะให้เขาอยู่ได้ถึง ถึงอ่าปีหนึ่งนะครับ ก็หกเจ็ดแปดเดือนนี่ก็ก็โอเคละก็พอไปได้แล้วนะครับเราถึงไม่ค่อยเน้นมันที่เป็นแป้งนะครับซึ่งประเด็นนี้ผมจะขยายความจาก
คือ บินเลย
คลิปของน้องออฟนะครับ ถ้าจะเอาแป้งจริงๆนะจะเป็นห้วยบงนะครับห้วยบงเก้าสิบซึ่งมันหัวใหญ่นะครับถ้าเขาครบขวบปีเขาเนี่ยนะครับ
ขึ้นทางยางได้แล้วไปอาลาดแล้ว
ซึ่งก็เป็นพันธุ์ที่ผมติดอกติดใจนะครับ ก็ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้กันตอนนี้ก็ หกพัน กว่าซับแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เปิดหารายได้ได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ